สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Oppo สำหรับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี นะครับ มือถือรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับ มีการเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ ในเรื่องของสเปค Oppo A เก้าแปด ห้า จี รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ แอล ที พี เอส ไอ พี เอส แอล ซี ดี แปด บิต กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน ชิปการประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสาม หน่วยความจำให้แรมมา แปด นะครับ รอมหรือว่าความจุให้มาเยอะมากๆนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน รองรับการชาร์จไวได้ถึง หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ รุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สำหรับสีมีให้เลือก สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้า นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขา ส่วนตัวเครื่องเดี๋ยวผมมีมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของราคาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ ขายโดยทางร้าน Lastmore เป็นร้านมือถือของทาง Lazada เองนะครับสำหรับ Oppo A เก้าแปด แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สั่งซื้อวันนี้นะครับ มีของแถมให้ต้องบอกว่าเยอะจริงๆ รับฟรีเป็น เจ บี แอล Go ทู และ Backpack แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ มูลค่าของแถมรวมๆแล้วนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดให้อีก แปดร้อย นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เป็นราคาเปิดตัวเลย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเราก็นำคูปองมาใช้ลดราคาได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี อีกร้านหนึ่งร้านนี้ขายโดยทาง Oppo Official นะครับ ของแถมก็มีมาให้คล้ายๆกันมูลค่า เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท มีทั้งลำโพง รวมไปถึง gift box จากทางด้าน Oppo นะครับสำหรับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รุ่นนี้ refresh rate ของหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะครับ ตัวเครื่องรับประกันให้ สิบสอง เดือน ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada ที่ผมนำมาให้ดูกัน สอง ร้านนะครับ ขายโดยทาง Lazada เอง แล้วก็อีกร้านหนึ่งเป็น Oppo Official ขายเองนะครับ ราคาเท่ากัน แต่ว่าจะต่างกันในเรื่องของของแถม ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี นะครับ แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องศูนย์ไทยประกันเต็ม หนึ่ง ปีสำหรับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ร้านนี้ก็จะมีของแถมให้เยอะเช่นเดียวกัน มีทั้ง gift box ของ Oppo นะครับ ที่ตั้งโทรศัพท์ สายชาร์จ มีกระเป๋าคาดอกนะครับ รวมไปถึงลำโพงไร้สายมาให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง สอง ปีเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับสีมีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ร้านที่สองนะครับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี เครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่สิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ ร้านนี้ไม่มีของแถมแต่ว่าลดราคาให้เยอะ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ร้านนี้มีประกันหน้าจอแตกให้ด้วย หนึ่ง ปี ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีของแถมให้นะครับ เป็นกระเป๋าจากทาง Oppo บัตร อี วี ไอ พี Card นะครับ Power Bank ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เฉพาะของแถมนะครับ มูลค่า เจ็ดพัน บาท ยังไม่พอนะครับ นอกจากของแถมก็ยังมีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วย ลดให้ถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับ วิธีการจ่ายเงินถ้าเราซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สอง ปีนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าร้อยสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ท่านไหนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกันต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ โปรโมชั่นลดราคาน่าสนใจมากๆ ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Oppo A เก้าแปด ห้า จี มีให้เลือก สอง สีนะครับสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ซื้อได้ที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็พิเศษมีของแถมให้ด้วยนะครับ เป็นบัตร อี วี ไอ พี Card จากทางด้าน Oppo แล้วก็ยังมีเป็นกระเป๋าจาก Oppo นะครับ มูลค่าของแถม หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ในส่วนของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สี่พันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ทุกโปรสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่สองที่นำมาให้ดูกันก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซื้อกับทางด้านค่าย True ก็จะมีของแถมให้นะครับ เป็นกระเป๋ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็บัตร อี วี ไอ พี Card มูลค่า สี่พันห้าร้อย มีให้เลือกสองสีนะครับ ก็คือสีฟ้าแล้วก็สีดำสำหรับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือน แบบแรกเป็นโปรของลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับ ท่านใดที่ใช้แบบรายเดือนอยู่แล้ว ซื้อได้ที่ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้น ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เมื่อท่านย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าก็ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย ais Oppo A เก้าแปด ห้า จี ซื้อวันนี้มีของแถมให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นกระเป๋าจากทาง Oppo มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บัตร อี วี ไอ พี Card นะครับ มูลค่า เจ็ดพัน ประกันจอแตกมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาท ของแถมก็จะได้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะต้องลงทะเบียนผ่านแอป My Oppo ด้วย สำหรับสีมีให้เลือก สอง สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนซื้อได้ที่ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับลูกค้าปัจจุบันของทาง ais ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ที่ราคา ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ มีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ลูกค้าทั่วไปราคา หนึ่งหมื่นเเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A เก้าแปด ห้า จี นะครับ มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ท่านชอบแบบไหน ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษพร้อมของแถมมากมาย กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือเลยนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ